มีมีตัวไหนที่ที่พี่แบบว่ากำลังมีโปรโมชั่นลดราคาหรืออะไรไหม
อ๋อ
แต่ว่าตัวเนี้ยอยากจะขายมากอะไรเงี้ย
อ๋อ ทุกตัวเลยครับ <chuckles> โทรติดต่อมาได้เลย
ทุกตัวอยากจะขายทุกตัวเลยโทรติดต่อได้เลย
<chuckles> ครับเดี๋ยวลอง
เดี๋ยวผมปักเบอร์โทรไว้คุยกัน
ก็ คุยกันก่อน <chuckles> ครับ
เออเดี๋ยวขอเบอร์โทรไว้ดีกว่าพี่มีนามบัตรหรือเบอร์โทรอะไรไหม
ได้ครับ เบอร์โทรก็ได้ครับ
เบอร์โทรดีกว่าเนาะ
ครับ
อ่าเบอร์โทรเบอร์อันนี้ไอ
ศูนย์แปด อ๋อ
รุ่นเนี้ยฮะ
คู่นี้ หกพัน ครับ
หกพันคู่หนึ่ง
ใช่ครับ
คู่หนึ่งนะฮะมันเป็นของ ยู เอส เลยป่ะฮะเนี่ยสวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่อ่าตรงนี้เขาเรียกอะไรพี่สนามหลวงสองนะตลาดสนามหลวงสองนะฮะมาเจอร้านเครื่องเสียงนะฮะสวยๆพอดีเห็นมีลำโพงสวยๆนั้นเลยฮะเผื่อสมาชิกสนใจนี่นะฮะอันนี้เปิดทุกวันไหมครับพี่
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
ใช่
เฉพาะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
ครับ
ตรงนี้อยู่โซนอะไรเขาเรียกโซนอะไรเนี่ย
โซนส่วนขยาย
เดินไปเดินมานี่งงไปหมดแล้วนะฮะประตูไหนฮะตรงนี้ถ้าเกิดเอาเป็นประตู
โอ้ เขาเรียกส่วนขยายอะครับ
ส่วนขยายส่วนขยายส่วนขยายมันเป็นตลาดตรงนี้ใช่ไหมอ่าตรงนี้อันนี้ตรงนี้เขาเรียกตลาดเปล่าไม่รู้
ตลาด
เนาะ
ตลาดบนนะครับ
อยู่ข้างหลังโซนเขาเรียกโซนอมรอะไรเงี้ยป่ะ
อา ใช่ ๆ
โซนอมรเก่าใช่ไหม
ครับ
คือถ้าเกิดถามคนแถวนี้บอกโซนอมรเก่ารู้หมดเลยนี่นะฮะมีเครื่องเสียงมีลำโพงนี่มี เจ บี แอล อย่างเงี้ยนี่นะฮะนี่มอนิเตอร์นะฮะอันนี้ เจ บี แอล อย่างนี้เท่าไหร่ฮะเนี่ยเนี่ยอันนี้ไอ
อ๋อ
รุ่นเนี้ยฮะ
คู่นี้ หกพัน ครับ
หกพันคู่หนึ่ง
ใช่ครับ
คู่หนึ่งนะฮะมันเป็นของ ยู เอส เลยป่ะฮะเนี่ย
ตัวนี้
หรือว่านี่นะฮะ
Control ซี เอ็ม หกสอง
นี่นะฮะอ่า
Norridge แคลิฟอร์เนีย
ก็ ยู เอส เนาะ
ครับ
โอ้โหหกพันกว่าบาทเองอะ
ใช่ครับ
ทั้งคู่เลย
ใช่ อัน อันที่แพงกว่า
ไอ้นี่คือมอนิอ๋อนี่ เจ บี แอล เหมือนกัน
ครับ เป็น อันนี้เป็นมอนิเตอร์
เฮ้ยแต่มันเป็นลำโพงมอนิเตอร์นี่เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้คู่เท่าไหร่ฮะเป็นมอนิเตอร์นี่
คู่นี้แปดพันห้า ครับ
แปดพันห้า
ครับ
แปดพันห้านี่ไม่แพงเลยนะ
<chuckles>
นะฮะถ้าเกิดเทียบยี่ห้อมันนะ
ครับ
นี่อันนี้พี่ส่งไหมเนี่ยแต่ว่าสมมุติต่างจังหวัดถ้าเขาดูคลิปเนี้ยเขาส่งต่างจังหวัด
ก็เดี๋ยวลอง ก็
คุยกัน
คุยกันก่อน <chuckles> ครับ
เออเดี๋ยวขอเบอร์โทรไว้ดีกว่าพี่มีนามบัตรหรือเบอร์โทรอะไรไหม
ได้ครับ เบอร์โทรก็ได้ครับ
เบอร์โทรดีกว่าเนาะ
ครับ
อ่าเบอร์โทรเบอร์
ศูนย์แปดสี่ ครับ
ศูนย์แปดสี่
ห้าห้าเจ็ด
ห้าห้าเจ็ด
ศูนย์แปดสี่ห้า
ศูนย์แปดสี่ห้าอ่าพี่
ครับ วุฒิครับ
พี่วุฒิใช่ไหม
ครับ
อีกทีนะศูนย์
แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ห้าห้าเจ็ด
ห้าห้าเจ็ด
ศูนย์แปดสี่ห้า
ศูนย์แปดสี่ห้า
ครับ
อ่าเดี๋ยวลองโทรมาคุยรายละเอียดเนาะ
ครับ
ถ้าลูกเล็กๆอาจจะส่งได้นะนี่มีโบ๊ทด้วยเนี่ย
<chuckles>
มีโหนี่เครื่องเสียงสวยๆงั้นเลยนะที่ในร้านพี่เนี่ย อ่าเดี๋ยวมีโอกาสจะได้มาลองเสียงนะฮะ แล้วก็พวกอันนี้ power ก็ขายด้วย
ครับ ขายทุกชิ้นครับ
ขายหมดเลยไอ้ที่ไม่ได้เอาไว้ลองเสียงอย่างเดียว
ไม่ครับ ขายทุกอย่างครับ
ขายขายทุกอย่างเลย
ครับ
มีมีตัวไหนที่ที่พี่แบบว่ากำลังมีโปรโมชั่นลดราคาหรืออะไรไหม
อ๋อ
แบบว่าตัวเนี้ยอยากจะขายมากอะไรเงี้ย
อ๋อ ทุกตัวเลยครับ <chuckles> โทรติดต่อมาได้เลย <chuckles> ครับ
ทุกตัวอยากจะขายทุกตัวเลยโทรติดต่อได้เลย เดี๋ยวผมปักเบอร์โทรไว้ในคลิปแล้วก็ใต้คลิปด้วยนะ
ครับ
แต่ผมปัก location ไว้แต่ว่าจะเจอหรือเปล่าไม่รู้นะ
<chuckles>
แต่ว่าผมผมก็เดินเลาะมาเรื่อยๆนะฮะทางด้านข้างลานจอดรถเนี่ยอ๋อเอาอย่างนี้ดีกว่านี่ไงห้องน้ำเนาะ
ใช่ครับ
อยู่อยู่หน้าห้องน้ำเลยนะอยู่ติดกับห้องน้ำสาธารณะใช่ไหมฮะห้องน้ำตลาดนี่ขาวๆนี่นะห้องน้ำที่เห็นตรงนี้นะฮะเนี่ยห้องนี่คือห้องน้ำนะฮะมีที่เดียวไหมห้องน้ำ
ครับ อ่า อ่า มีอยู่ สอง ที่
อ่าฮะข้างหน้า
ตรงนี้อีกที่หนึ่ง ตรงนี้อีกที่หนึ่ง
ตรงนี้อันนี้ใหญ่ไหมใหญ่เนาะ
ใหญ่ใหญ่ครับ ใหญ่
อ่าห้องน้ำหน้าตลาดอย่างนี้กันถ้าเกิดใครมาที่ตรงนี้ปุ๊บแล้วไม่รู้ถามหาโซนโซนเขาเรียกว่าโซน
อา อมรเก่า
อมรเก่า
ครับ
ลองถามคนในตลาดดูเนาะโซนอมรเก่าแล้วก็ตอนมาถึงตลาดเนี่ยหาร้านไม่เจอลองโทรมาเบอร์โทรที่ผมให้ไว้เนาะ
ครับ
นี่นะฮะสวยๆงั้นเลยโอ้แล้วมีมีอะไรอีกไหมเนี่ยมีผมก็มองไม่ค่อยเห็นนะเออเริ่มนี้ลำโพงอะไรฮะเนี่ย
อ่า เป็นลำโพงฟังเพลงครับ บี แอนด์ โอ
บี แอนด์ โอ
ครับ ของเดนมาร์ก
ของเดนมาร์กอันนี้เท่าไหร่ฮะ
ครับ คู่นี้ แปดพัน ครับ
แปดพันขอดูข้างหลังหน่อยได้ปะ
ได้ครับ
เดี๋ยวผมต้องใส่แว่นละเนี่ยที่มองไม่เห็นเหมือนทีวีเลยอ่ะ
<chuckles>
นี่นะฮะขอให้ดูตามเนาะคู่ละแปดพัน
ใช่ครับ
ติดมันติดข้างฝาไหมหรือว่ายังไง
อ่า ตั้งครับ ตั้ง
ตั้งก็ได้
ครับ
อ๋อนี่นะฮะนี่นะฮะมีคู่หนึ่งเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โอ้สวยนะฮะมาเดินชมได้มาคือใครสนใจมาลองเสียงได้เลยไงพี่
ใช่ครับ
เอาเตรียมเพลงเตรียมอะไรอยากฟังเพลงอะไรมาลองเสียงได้เลยมีเครื่องลองให้เรียบร้อยเลย
ได้เลยครับ ครับ นัดนัดฟังวันธรรมดาก็ได้ครับ
มาพูดอย่างนี้ อ๋อหมายถึงว่าโทรมา
ได้ครับโทรมาก่อนครับ
วันธรรมดาต้องนัดก่อน
ใช่ครับ เพราะว่าตลาดขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ไม่ได้ ตลาดจะเปิดเสาร์อาทิตย์แต่ถ้าวันธรรมดาก็มาเปิดให้ฟังได้
ใช่ครับ ได้ได้ครับ
ใช่ป่ะนี่ไงอันนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งอันนี้คืออะไรไม่รู้นี่
อ๋อ อันนี้เป็น Sub Sub Box รถยนต์ครับ
อ๋อซับบ็อกรถยนต์
ครับ
วางอันนี้ยังใช้ได้อยู่ไหมเนี่ย
ใช้ได้ครับ ใช้ได้
นี่เท่าไหร่ฮะเนี่ย
นี้ พันสองร้อย ครับ
พันสอง
ครับ
โอ้โหโอ้โหถูกมากนะฮะนี่นะฮะ เจ บี แอล ก็เท่าไหร่นะหกพันห้านะตัวนี้
ครับ
เดี๋ยวผมไปต่อราคาให้เสร็จเลยเดี๋ยวบอกราคาผิดนะฮะต่อราคาให้เสร็จอันนี้โบ๊ทนะฮะมีแต่แบรนด์ดีๆงั้นเลยเนาะ
ครับ
แล้วไอ้ตรงที่อันนั้นคือ tower คือ
อ๋อ เป็นลำโพงฟังเพลง Tower ทรง Tower
อันนี้ของอะไรฮะเนี่ย
Definitive ของ ยู เอส เอ ครับ
Definitive
ครับ
นะเดี๋ยวผมบอกยี่ห้อนะ Definitive เนาะ
ครับ
Definitive เท่าไหร่ฮะคู่หนึ่ง
คู่นี้ หมื่นหนึ่งพัน ครับ
หมื่นหนึ่งพัน
ครับ
โอ้มันเปิดดูดอกได้ไหมเนี่ย
เอ่อ เปิดได้ครับ
อันนี้เปิดเปิดเพลงอยู่ป่ะเนี่ย
ใช่ เปิดอยู่คู่นี้ครับ
เปิดเพลงผมต้องหรี่เพลงไว้เนาะเพราะว่าเพลงมันมีลิขสิทธิ์นิดหน่อยนะฮะก็คือได้ยินชัดไม่ดี
ครับ
ได้ <laughs> ยินชัดไม่ได้แต่ว่าเครื่องพวกอันนี้พวกมันมี
<chuckles>
เป็น integrate มีอะไรพวกนี้
มี อ่า Integrate Amp อี คิว Equalizer
อันนี้ยามาฮ่าเนี่ยนะตัวนี้
ใช่ครับ
ยามาฮ่านี่เท่าไหร่ฮะตัวนี้
Yamaha แปดพันห้าครับ
ตัวนี้นะทั้งชุดเลยป่ะหรือว่าตัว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 บนตัวเดียวนะฮะ
ใช่ ตัวเดียวครับ ตัวเดียว ครับ
โอ้โหนี่นะฮะเปิดอยู่ใช่ไหมตัวนี้
เปิดอยู่ครับ
อืม
แล้วมีเครื่องเล่นซีดี Marantz Denon Fisher
อืม Denon ก็มีหมดเลย
ครับ
ลองเสียงให้ฟังได้เลย
ได้ครับ
นี่นะฮะอันนี้ลำโพงนี้สวยเนาะอืมนี่นะฮะมาชมได้นะฮะมี sub ด้วยนะ
ครับครับ
เฮ้ยอันนี้ sub ไหมเนี่ย
ใช่ครับครับครับ
ฮะ
Velodyne ครับ
นี่ sub เหรอ
ใช่ครับ
ผมนึกว่าเก้าอี้นั่ง
<chuckles>
โอ้นี่ sub ไม้
ครับ เป็นมี control แยกด้วยครับ
control หมายถึงตัวที่อยู่บนข้างบนข้างบนมันป่ะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็น control แยก
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะขอดู sub หน่อยโอ้นี่แสดงว่าลำโพงอยู่ด้านล่าง
ใช่ครับ
อ๋อเหมือนเก้าอี้นั่งเลยเนาะ
ครับ
อืมแล้วอันนี้สีขาวก็ sub
อันนี้ก็เป็น sub ของ เอ็น เอส พี
เอ็น เอส ที
ครับ
อืมนี่นะครับสนใจก็มาชมได้เลยนะฮะถ้าเกิดมาที่ร้านก็เสาร์อาทิตย์แต่ถ้าเกิดยังไงนัดได้
ครับ ได้ครับ
วันธรรมดา
ครับ
สามารถโทรโทรนัดก่อนอยากจะลองอยากจะฟังตัวไหน
ครับ
นะเดี๋ยวผมจะปักเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะฮะใครสนใจมาชมได้เลยนี่นะฮะถ่ายให้ดูชัดๆนะฮะมี เจ บี แอล หลายรุ่นเลยนะเดี๋ยวอยากอยากลองเสียงที่ที่เปิดอยู่สักสักหน่อยได้ไหมแต่แต่ผมมีแผ่นมานะ
อ๋อ
เอาเดี๋ยวผมเตรียมแผ่นไว้ให้